เอาสบายดีตอนเช้าทุกคน ไปหาลัดเช้าก่อนวันนี้ ไปหาลัดก็บักให้ก่อน เพราะว่าหาบักให้อันเบิดนั่นแหละแต่ว่ามันยังอยู่ในหลุมแต่ว่ามันมาจอบนะกระหอกเพราะว่า หัวหน้าจ่อยเพิ่นว่าว่านี่ห้องมันยังเขาอยู่ แต่ว่าบักให้อันเบิดแล้วมันยังเขามันยังเขามาเล็มนะทุกคน บางทีมันเขามากินแถวหลุมมันนะ หาไก่นี่กับเขาไก่นี่โอ้โหว่ามันสิ จังไดนะถ่ายเบิ่งนำกันทุกคน เขาหรือบ่เขาก็ได้ ไปแต่ตอนมันมืดด้วยนะ อย่ามันเขาก่อน หัวหน้าปัญญาก่อนแหละ ไปจอบสองคนเลยว่านไม่ยิงบ่ถือว่านนะ ถ้าแป๊บหนึ่งทุกคน อย่าให้มันแจ้งก่อนมันสิเข้า มันสิเข้ามาเล่ม มันยังมืดอยู่ทุกคน คันมันเข้าก็หอกเล่มโลด เอ้าทุกคน ออกมาทุกคนบังให้นะยิงกระหอกบาทหนึ่งมันบ่ถือมันโหลดเลยนะ ตอนนี้เข้ามาไปเบิ่งบักขี้ขะนะว่า หมูหลุดใหม่ทุกคนเลยตามทาง นี่ นี่ให้เบิ่ง นี่ นี่หมูหลุดตามทางทางขึ้นนะ ใหม่ๆหนึ่งโอ้เมื่อคืนนี่บ่ดี หักหมูนี่บ่ใหญ่หมูนี่ ผู้ได้กินทุกคนเลย นี่ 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 ใหม่ๆหนึ่งหมูนี่โอ้ย ตำแหวค่อยดี สาธุถอด มันรุดใหม่ๆทุกคนเลย มึงแท้ๆ นี่ ห้อยรุดใหม่ๆนะ ยามมากกับมึงมีวีแววทุกคนเลยมันบ่เขา มันบ่เขามองว่าขี้ขลาดเฮานะ จักมันไปจะไรมาล็อกซอกแซก หาจอบยิงนกหาเบิ่งก็บ่ให้เลยนะมื้อนี้ ยามเช้าสิหาเบิ่งก็บ่ให้เลยทุกคน หน้าก็บ่ได้ช่วยลำมันเกลืออยู่ นกของยัวๆอยู่อยู่เทิงน่าสิมีก็บ่ให้นะ เดี๋ยวเฮาสิยาเฮาเดี๋ยวเฮาสิยามแหวหลังหลังเทิงแล้วเฮาก็สิเกี่ยวขึ้นไปเทิงแหละนู่นเทิงแหละ เพราะว่ามันมีนกฮ้องย้านว่ามีกบให้ ไก่ไก่ทุกคนไก่ ไก่กระทาก ไปจอบก่อนไปจอบก่อน เถื่อมีสัตว์ใหญ่ ไก่มันตื่นหมูย่างทุกคน ไก่มันตื่นหมู นี่หมูมันหลุดอยู่นี่ หมูมันน่าหลุดตามตามนี่นะ มันย่างไปเลยอีกหมูมันไม่ต้องแหงหลายไม่ต้องแหงหลายเลยมันย่างเอาย่างมันได้ยินมันย่างไปเลยส่วนไก่ก็มิดแล้วจะไปทางไหนโอ้ยสิได้ยิงอยู่บ่เนี่ยมีแต่หมูหลุดทุกคนเลยเนี่ยมึงหมูหลุดไปใหม่นึงโอ้ไก่นะมันตื่นมันก็ตากจับเชลเลยนะไก่ส่วนหมูนี่ไปเลยส่วนหมูนี่โอ้เสียดายดิไปทุกคนย่างต่อไปนี่หลังจากที่เฮามาตั้งแต่หาเลาะลัดเสาผู้เดียวก็บ่ได้ย่างดอกเขาก็จำเจียไปเปะปะปะสิขึ้นจำแหวเลยนะเพราะว่าเมื่อคืนนี่พันดีเมื่อคืนนี่พันว่าทหารทหารพวกเวียดนามหลายหลายมาจับหมู่เฮานะหมู่เฮาพันว่าหมู่เฮามาสามคนมันยิงหมู่หมู่เฮาผู้หนึ่งหมอโหลดน้ำยิงแล้วก็โหลดน้ำมันก็ตกตกน้ำเซ่ไปเลยตายเลยนะหมู่เฮาผู้หนึ่งส่วนเฮากับส่วนเฮาอ่ะมันยิงถือคาเฮาโหลดน้ำโอ้แต่ว่าสิมานหรือบ่นะตอนนายพันหลังเขาเพิ่นกับพันคือกันนั่นแหละพันคล้ายๆกันหักมานนะรอบนี้ทุกคนถามเบิ่งนำกันมันใจขนาดเพราะว่าพันมันบอกคันพันมันอยากปั๊บเลยได้ไปแหวดันทุกคนเลยบ่ถือต้องใช้เป็นเหม็นเป็นฮ้อนนะเหยียบมันมันกำบ่ทันโอ้ขึ้นจากหน้าผาลั่นก็ลั่นอยู่หน้าผาเนี่ยมันหางยากเอ้ยโอ้โหมันสูงเฮ้ยเขาก็ได้อยู่หน้าผาผู้มันก็ยากแล้วทางขึ้นหน้ามากันผู้ทางขึ้นมาก็ได้เรียบกันเลยโอ้ยากยากยากทางไปทางมาเอานี่ก็ได้ยิงก็ออกบ่เถิกทุกคนปาตกมันหลุดลงลงไปเลยยิงบ่เถิกสิได้เด้อันยังตะโปดอยู่ก็ออกไอ้ทางทิ้งแลกแลกแลกอยู่โอ้สิได้เด้ยิงบาทช่องนะทุกคนเลยบ่ตกบ่ถืออุ้ยผู้ที่ช่องบาทยิงตายโอ้บ่ถือ <laughs> ยอมยอมยอมในผ่านหลังเขากับผิวเลยอยู่แต่ว่ามานน่ะบ่จักแต่ว่าถือมันตายบ่จักผิวเอาเลยอยู่นำนำนำโอ้ยเหาะก็ยิงบ่ถือหามเอ้ยสองเถื่อยิงสูงแท้ๆป้ายไม้พู้นแหละหากบ่เห็นโหลดเลยนะแต่ว่าตกก็ตรงนี้ยินเสียงลังแหละอันนี้บ่ตกบ่หยัง โอ้เขาจะบ่ได้ใช้หัดเกิบนี่ย่างไปเลยนะทุกคน มันบ่ถือซับโอ้นายผ่านไปกับพิวเลยอยู่มานก็ดิพิวเอาเนี่ยโอ้พิวเอานำนำจะเป็นอิหยังโอ้ยหิวเขาเลยทุกคนเลยยามจิเบิดแหละยังสองคำลังเท่าไหร่หรอกเมื่อยก็เมื่อยโอ้เมื่อยแฮะโอ้อันนั้นจังแม่นจังบ่ทุกคนฟูสโกเฮาก็บ่แน่ใจนะโอ้โหบ่แน่ใจว่าแม่นบ่หรือบ่นะสโกคันแม่นฟูสโกก็เฮาเคยมาคันบ่แม่นน่ะก็คือบ่แม่นส่วนหลายบ่แม่นหรอกเพราะว่าเฮามาแต่ละเทื่อมันบ่เป็นแนวนี้นะทุกคนคันสโกมันต่างนี่ว่าแถวลุ่มก็เป็นไร่เขาได้พู้นไร่เขาอยู่ลุ่มมีแต่เถียงนาคนเขาตากมันเฮ็ดใจบ้าอยู่รอบนี้เตียวทุกคนเลยเมื่อยอีหลีอยากกินข้าวบ่อยากกินข้าวจนค่ำนะข้าวเฮาก็บ่ได้ถือขึ้นไปบ่ได้ค่ำปั๊บอยากกินข้าวจนสั่นเตียวรอบนี้ยอมแล้วทุกคนเลยไปนี่ก็สิกินหยังจ้ำแจ่วเมื่อยแห้งขนาดเดียวนี่เมื่อยคือใจสิขาดนี่คันพ้อนกก็ยิงนกนะมันซัวคักยิงกระหอกก็บ่ถูกไปหายามมาขี้ขลาดคนเดียวแล้วก็เลาะห้องนะสิไปนั่งมึงจักหน่อยนะนั่งมึงในห้องแต่ว่าไก่มันลงเห็นว่าไก่มันลงเคลียร์ <coughs> โอ้ยยามมาขี้ขลาดเลยทุกคนเลยนั่นเท้าหนูแดงโอ้ยข่อยเบื่อเบื่อแล้วเท้าหนูแดงโอ้ยจานจ่อยพุ่นล็อกมันมักหนูแดงมาลุ้นกันทุกคนหลังตัวนี้ซึ่งก็ใกล้ๆกับหลังตัวนั้นแหละหลังที่ว่าเฮาถือหนูแดงของยานี่แหละลุ้นกันลุ้นกันโอ้ยหนูแดงอย่าโอ้ข่อยเบื่อแล้วหนูแดงเลาะลงมาน้ำห้องเลยทุกคนแมลงเก้งกลางหินกันเลยโอ้ยางยากเด้อเว้ยเพราะยางบ่ระวังขาหักหยอดนั่นนี่โอ้ทางไปเฮานี่ก็สุดโหดนะย่างลงไปน้ำห้องเลยทุกคนหาบักให้ได้นะมื้อนี้ มาทุกคนพยายามค้อนตัวนี้อีกบ่เห็นกลับเลย เฮาใส่ใส่เนาะ นี่มาหาเสือกลับก่อน โอ้เฮาใส่อยู่ข้างนั่น นี่เฮ็ดที่เสือกลับแพงๆไง นี่คือเสือกลับถืออยู่บ่เนาะ ถืออยู่บ่เนาะโอ้บ่ถือทุกคนเลย โอ้ หลุดเฉย อืม มามาเบิ่งค้อนอีกตกอีกแล้ว นี่เฮ็ดได้เก่งอยู่ ถืออยู่บ่ สายเข่งไป ถือนู่นยัง หั่นน่ะเฮ้ย โอ้ย บ่ถือเฉย โอ้ ฮะ ลังนั่นก็บ่ถือแนมไปก็เห็น อิหยังคือมันขี้ร้ายแท้วะ อ่ะทุกคนได้หนูหวายตัวเดียว หนูแดงสองตัวเฮาถิ่มนะเฮาบ่เอา ถือว่าบ่มานทุกคนเด้ โอ้ มาเสาก็บ่มานซ้ำไปกลับทุกคนเลยหาเลาะกลับไปเลยนะ บ่มานละ โธ่หอยหมูตัวนี้มันใหญ่แต่ทุกคน ป้าโธ่ย่างลงไปลงมาเองเนี่ย โอ้โธ่ หอยยังมาพิวๆพระแท้ อ๋อ โธ่ ไปได้นี่โธ่ มึงเอ้ย บ่อยากว่าเลยเด้ อืมมันย่างตามลำห้องทุกคน มันก็บ่ต่ำไม่ได้แน่ โอ้บ่คนหล่นตัวนี้ก็หอกบ่เข้ากัดบ่ มาหอดเที่ยงละทุกคนเลย มาหอดเฮาข้างมือหนึ่งใบก่อนนะ ได้หนูไว้ตัวหนึ่ง มาสิถอนขนโอ้หัวหน้าเพิ่นปิ้งเขียดเด้อ หักคนจะไปใช้ละคน เอ้ย กับโมละมาถือดอกไม้มาให้สุอัน ข้างๆเฮานั่งหมุนผัก เอ้าหัวหน้าจ่อยไปใช้ดิ สาธุเด้อคิดพ่อละวันแม่ไข่ หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงมันรักวาเลนไทน์ ดวงจิตของพี่สบาย ถ้าพารจ่อยเฮิงเลยทุกคนเด้อ ปิ้งเขียดทาเพิ่นซะเพิ่นบ่มาง่าย โอ้ยตัวนี้ก็ ขี้หนูหวายนะ เฮาก็สิขัวเอา ขัวอุเอา คิดอยากว่ะ บ่ได้กินเฮิงเลยทุกคนเด้อ ลองเบิ่งลองเบิ่ง บ่ได้ปิ้งเขียด นี่แหละทุกคนเอ้ยแนวจิแนวกินเฮาก็ได้ กินเขียดกินก่อนนายพรานจ่อยนะ กับขี้หนูนี่แหละ กินก่อนนายพรานจ่อยเพิ่น มามาทุกคนกินข้าวนำกัน นายพรานจ่อยเพิ่นจักไปทางไหน ทาไปชั่วโมงตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว ที่เขาแล้วนี่ จักสิถาเพิ่นกันแล้วจักสิไปหาไส พยายามแหวบ่ถือผ่านถืองูบ่ กินขี้ หนูนี่แหละทุกคนเอ้ย ตอนแรกคือว่าเพิ่นสิมาไว เพราะว่าเห็นเขียดเพิ่นใส่สีเปรี้ยวเรียบร้อยถ้าเหลือบเกลือเพิ่นก็ปะไว้ เฮามาเฮาเอือบเกลือเฮาก็ปิ้ง บ่เห็นเพิ่นมาโอ้ เขาเพิ่นก็นึ่งแล้วนะตุ่มใบยางครับ หาคนบ่เห็นโอ้ย ไปอยู่ไส
ฮะ ไปง่ายๆ อืม จานจ่อยไปใช่อยู่ อันบ่เห็นหมู่มา นำหากันอีกเลย เอาเช้ากินแล้วบ่ ก็ว่าติเคยไปหาพกล่ะ เพื่อเพิ่นขึ้นไปเป็นคันแหวบ่ ปกติเพิ่นบ่ได้ไปใช้นะแต่ละมื้อ มื้อนี้บ่เห็น แปลก แต่ละมื้อบ่หาว มื้อนี้หาว หาวก็หาวเกิน ไปเฮิงแค่
ไปทุกคน จะได้ลากันไปแล้ววันนี้เพราะว่านายพรานเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นกินข้าวกิน น้ำแล้วกินกาแฟแล้วเรียบร้อยก็เพิ่นสิพาไปหางแหวคือเก่านะ ห่างกระซ้ำมันเบิดนะทุกคนแหวเฮาก็ยังบ่หลวงบ่หลาย ห่างกันเบิดเลยนะ เพราะว่าห่างหลายๆก็มีรุ่นหลายนะ ขอขอบคุณขอบใจสำหรับคนที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมคือเก่าแล้วทุกคน บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่เจอกันใหม่โอกาสหน้าขันมาหน่อยไปเจอกัน